สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูบ้านค่อยมีอะไรดีนะคะ ที่อำเภอตะการพืชผลนะคะ จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ
หอไตรหนองคุลุ ตั้งอยู่ในหนองน้ำคุลุ เป็นสถาปัตยกรรมแบบท้องถิ่นอีสาน สร้างด้วยไม้สำหรับเก็บคัมภีร์ใบลาน หอไตรหนองคุลุเป็นหอไตรกลางน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ในหนองน้ำชื่อหนองคุลุ ในท้องที่บ้านคุลุ ตำบลคุลุ อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด โดยหลวงปู่สิงห์ เจ้าอาวาสวัดศรีโพชัยนั่นเองค่ะ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ หอไตรหนองคุลุนะคะ ยังเป็นคล้ายๆกับสวนสาธารณะนะคะ ที่จะมีประชาชนแล้วก็นักเรียนนะคะ จะมาวิ่งออกกำลังกายกันหลังจากทำงานหรือว่าหลังจากเรียนเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆในตอนเย็นนะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมากนะคะ มีลมพัดผ่านตลอดเวลาเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่วัดเกษมสำราญนะคะ อยู่ที่บ้านเกษม ตำบลเกษม อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ สำหรับวัดเกษมสำราญนะคะ เป็นวัดที่ชาวอำเภอตะการพืชผลรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ มีพระครูเกษมธรรมานุวัตร เป็นเจ้าอาวาสวัดเกษมสำราญ ตำบลเกษมนะคะ อีกทั้งยังเป็นเจ้าคณะอำเภอตะการพืชผลอีกด้วยค่ะ วัดเกษมสำราญนะคะ เป็นวัดเก่าแก่มากวัดหนึ่ง ในเขตจังหวัดอุบลราชธานี เคยมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ตามประวัติเมืองเกษมสีมา ปรากฏว่าวัดแห่งนี้เคยมีพระผู้นำระดับสูงหรือสังฆราช มาจากนครเวียงจันทร์มาพักอยู่ที่วัดแห่งนี้ค่ะ
และด้านในของพิพิธภัณฑ์นะคะ จะจัดเก็บพวกเครื่องดนตรีอีสานค่ะ อย่างเช่น โหวด แคน ซอ ระนาด หรือพิณนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เพื่อให้ประชาชนมากราบไหว้ขอพรด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสะพานแขวนค่ะ คือสะพานกาญจนาภิเษกค่ะ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ
ซึ่งสะพานแขวนที่นี้นะคะ จะเป็นสะพานข้ามลำห้วยทีนั่นเองค่ะ และมีป้ายเตือนนะคะว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ แนะนำให้ขึ้นสะพานหรือเดินข้ามสะพานนะคะ ไม่เกินครั้งละ สิบ ท่านนั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันนะคะไม่สามารถเดินข้ามไปได้นะคะ เนื่องจากเป็นคนกลัวความสูงนะคะ แต่ว่าพอเดินเข้าไปแล้วบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ และทางซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นสะพานที่รถนะคะ สามารถ อ่า ขับผ่านได้นะคะ อย่างดังภาพเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศป่าเขาและริมน้ำนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถมาลองข้ามสะพานกันได้นะคะ